กระทรวงพาณิชย์ออกมาเน้นย้ำนะครับว่า FTA นั่นก็ถือว่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการผลักดันการค้าการลงทุนของไทย ซึ่งตอนนี้จากภาพรวมเราเองก็จะเห็นว่าเมืองไทยนั้นก็มีความพยายามในการเดินหน้าทำ FTA ต่อติดตามเรื่องนี้ได้ครับจากคุณเรณุวัฒน์ สุนันท์วงศ์ครับ
สหภาพยุโรปหรือ EU ถือเป็นตลาดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของไทย ด้วยมูลค่าการค้าที่สูง รวมถึงประชากรกว่า 400 ล้านคน ทำให้เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในด้านเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ไทยจึงให้ความสำคัญกับการเจรจาข้อตกลงทางการค้าเสรี เพื่อขยายตลาดใหม่และการเติบโตของเศรษฐกิจไทยได้ในระยะยาวครับ นางสาวโชติมาเอี่ยมสวัสดิกุล อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเปิดเผยว่าการเจรจาความตกลงการค้าเสรี FTA ไทยสหภาพยุโรปหรือ EU รอบที่ 6 ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-27 มิถุนายนที่ผ่านมา ยังคงมีความคืบหน้าที่ดีเป็นไปในทิศทางบวกอย่างต่อเนื่อง โดยสามารถตกลงในหลักการเพิ่มเติมได้ 3 บทสำคัญได้แก่ บทการค้าและการพัฒนาที่ยั่งยืน Trade and Sustainable Development ยกระดับมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม แรงงาน และประเด็นทางสังคมให้สอดคล้องกับแนวปฏิบัติสากล บทวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม Small and Medium Enterprises ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ SMEs เข้าถึงข้อมูล กฎระเบียบ และมาตรการทางการค้าได้สะดวกมากขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์จาก FTA ได้อย่างเต็มที่ และบทอุปสรรคทางเทคนิคต่อการค้า หรือ Technical Barriers to Trade ลดอุปสรรคจากกฎระเบียบที่ไม่จำเป็น เพื่ออำนวยความสะดวกในการค้าระหว่างกัน สำหรับสหภาพยุโรปถือเป็นคู่ค้าอันดับ 4 ของไทย รองจากจีน สหรัฐอเมริกา และญี่ปุ่น โดยในปี 2567 มูลค่าการค้าระหว่างไทย EU อยู่ที่ 43,533 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นกว่า 4.26% จากปีก่อนหน้า โดยการส่งออกไทยไปยัง EU มีมูลค่าอยู่ที่ 24,205 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น10%จากปีก่อนหน้า ส่วนการนำเข้าจาก EU อยู่ที่ 19,328 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลง2%ส่งผลให้ไทยได้เปรียบดุลการค้า 4,877 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2567 นอกจากนี้ยังมีความคืบหน้าในการหารือเรื่องการเปิดตลาดสินค้าบริการและการลงทุน โดยทั้งสองฝ่ายเตรียมดำเนินการต่อเนื่องในแต่ละกลุ่มงาน ก่อนการเจรจารอบที่ 7 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 กันยายน ถึง 3 ตุลาคม 2568 ณ กรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียม ท่ามกลางกระแสโลกที่มีความไม่แน่นอนทั้งในด้านมิติภูมิรัฐศาสตร์รวมถึงการค้า ไทยจึงมุ่งมั่นที่จะเจรจา FTA ข้อตกลงการค้าเสรีกับสหภาพยุโรปให้ได้ข้อสรุปภายในปี 2568 เพื่อยกระดับศักยภาพไทยในการเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจ รวมถึงเพิ่มขีดความสามารถของไทยในการแข่งขันในเวทีระดับโลกครับ เรณุวัฒน์ สุนันท์วงศ์ TNN Next Gen รายงาน
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ